สวัสดีค่ะสวนตั้งศิลป์ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นสวนปลูกไม้ป่าต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะเป็นไม้ป่าไทยโบราณฟอร์มต้นสวยมากๆมีลูกกินได้นะคะที่สำคัญให้ความร่มเย็นที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าแทบจะไม่ทิ้งใบเลยนะคะวันนี้แอดมินจะพาเดินชมบรรยากาศต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใต้ต้นมะริดพันธุ์ไทยอายุสองปีกว่าไม่เกินสามปีนะคะ อันนี้ก็เดิมระยะปลูกแค่ สองถึงสาม เมตรจะปลูกถี่หน่อยนะคะแต่ว่าระยะถ้าสวยก็เริ่มตั้งแต่สี่เมตรคูณสี่เมตรขึ้นค่ะอันนี้เราอยู่ใต้ต้นมะลิที่อายุยังไม่เกินสามปีนะคะบอกเลยว่าร่มรื่นมากๆคืออยู่ใต้ต้นเนี่ยตอนนี้แอดมินเย็นมากๆเลยค่ะสดชื่นมากรู้สึกหายใจปลอดโปร่งนะคะรู้สึกอากาศดีมากๆดีกว่าข้างนอกเยอะเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มต้นมะลิพันธุ์ไทยนะคะ อันนี้ทางสวนก็จะมีตัดแต่งกิ่งช่วงล่างนะคะเพราะว่าเราจะใช้รถวิ่งนะคะ อ่าถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งนะอาจจะรถวิ่งยากหน่อยค่ะอาจจะเกะกะหน่อยอันนี้เราก็เล็มแค่พอเดินได้พอรถวิ่งเข้าได้แต่ถ้าอยากให้ต้นสูงกว่านี้นะคะชะลูดกว่านี้เราก็สามารถเล็มกิ่งขึ้นสูงกว่านี้อีกได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้เราจะปลูกอ่าเป็นแนวนะคะสองแนวเดิมตรงกลางนี้จะเป็นร่องน้ำนะคะพอเราถมที่แล้วเราก็นำต้นกล้ามะลิพันธุ์ไทยของเราที่มีนะคะมาลงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นต้นมะลิพันธุ์ไทยถ้าโซนนี้นะคะปลูกก่อนนะคะต้นตอนนี้ก็อายุได้ประมาณห้าปีนะคะออกลูกแล้วนะคะอันนี้เป็นกล้าชุดใหม่ชุดเดิมที่ปลูกเนี่ยสองร้อยกว่าต้นออกผลทุกต้นแล้วค่ะอายุได้ประมาณแปดปีแล้วค่ะออกผลมาสามปีอันนี้เพิ่งจะออกนะคะแต่ว่าก็ออกมาหลายรอบแล้วค่ะอันนี้จะเป็นผลมะลิพันธุ์ไทยนะคะผลถ้าแก่ร่วงเองไม่ต้องสอยนะคะรอร่วงอย่างเดียวค่ะ พอร่วงปุ๊บนี่นะคะผลจะแข็งมากไม่ต้องกลัวว่าช้ำนะคะถ้าเราจะทานเนื้อเนี่ยเราต้องทิ้งไว้ สองสาม วันบีบแรงๆนิ่มหน่อยถึงจะสุกทานได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่อาไม่ต้องการทานเนื้ออยากนำเมล็ดมาเพาะเลยพอหล่นแล้วก็สามารถผ่าผลนำเมล็ดมาเพาะได้เลยนะคะเพราะว่าเม็ดแก่แล้วค่ะ รสชาติผลนะคะจะหวานมันเนื้อเนียนละเอียดนะคะกลิ่นจะไทยๆโบราณเป็นผลไม้ที่หาทานยากมากๆนะคะ ลักษณะผลนะคะจะเป็นเหมือนขนกำมะหยี่นะคะผลสวยมากค่ะถ้าผลแก่นะคะสีจะเข้มกว่านี้นะคะส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณสีแดงส้มหรือไม่ก็แดงไปเลยค่ะสีเหลืองก็มีนะคะนานๆทีจะร่วงอยู่ในต้นเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มต้นนะคะต้นนี้ก็ออกเยอะนะคะดกอยู่เหมือนกันค่ะ นะคะข้างในนี้ก็จะเป็นผลเลยนะคะแล้วก็ลักษณะฟอร์มต้นค่ะ มะริดพันธุ์ไทยชอบน้ำนะคะ ทางสวนเราก็จะเน้นให้น้ำชื้นๆ จริงๆเกือบทุกวันค่ะ เพราะว่าต้องการให้ต้นสวยสมบูรณ์โตไวนะคะ ทางสวนพอต้นที่เราลงดินนะคะ โตไวมากเลยค่ะ บวกกับให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ ทางสวนก็ได้ปีละหนึ่งเมตรนะคะ แต่ว่าบางต้นนะคะ ไปไวมากๆเลยค่ะ แอดมินเห็นแล้วค่ะ ต้นที่สองที่ออกลูกนะคะ อายุไม่เกินสามปีค่ะ อ่าคลิปก่อนนะคะ ไข่จะอยู่ต้นข้างหน้านะคะ อันนี้ต้นข้างในค่ะ มันจะมีลูกสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะคะ เพราะว่าสีมันเป็นสีเดียวกันกับใบเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นต้นนี้ค่ะที่ออก ต้นที่สองนะคะ ที่เราเห็นนะคะ อายุไม่เกินสามปีค่ะ แต่ว่าลูกยังเขียวนะคะ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆที่กำลังจะออกนะคะ สมบูรณ์สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเพาะอาแปลงปลูกต้นมะลิหมดเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นต้นมะลิที่เราเอามาแซมแปลงพยุงนะคะ เดิมปลูกพยุงนะคะ แต่ว่าพยุงพื้นที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ เพราะว่าตายเยอะมากๆ พื้นที่ทางสวนจะชื้นหน่อยค่ะ และข้อสำคัญนะคะ คือเวลาลมมาเนี่ยหักเยอะมาก พยุงจะเปราะนะคะ แต่ว่ามะลิเนี่ยตั้งแต่ปลูกมานี่นะคะ ไม่มีต้นไหนที่หักเลยค่ะ คือแข็งมากๆ อย่างต้นเล็กอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่หักเลยค่ะ ลมมาแรงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่เราเลาะออกนะคะ เพื่อให้รถวิ่งเข้าสะดวกค่ะ อันนี้ก็ปลูกถี่เลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาเที่ยวชมสวนได้นะคะ ทางสวนเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ทางสวนนะคะมีผลมะลิสุกให้ชิมฟรีทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจมาเที่ยวได้นะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ